ครับคลิปนี้เรามาดูหญ้าแพรก หญ้าแพรกหรือหญ้า Bermuda เราจะเจอได้เยอะที่ไหน สนามบอลประจำโรงเรียน แต่ถ้าพูดถึงหญ้าแพรก เรานึกถึงอะไรเราถึงวันไหว้ครู มันจะมี หญ้าแพรกดอกมะเขือ ดอกเข็ม หญ้าแพรกนี่แสดงความถึงความอดทน ครับดอกเข็มหมายถึงความเฉียบแหลมทางปัญญา ดอกมะเขือคือความรู้ นะครับหญ้าแพรกหญ้า Bermuda เป็นพืช วัชพืชชนิดหนึ่งที่ มีความยาวลำต้นประมาณ30 เซน ใบมันก็จะเรียงสลับกันขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวา ตัวนี้หญ้าแพรกมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์สรรพคุณทางยา เช่นแก้โรคเบาหวาน แก้โรคไข้นะฮะ จริงๆกินยาหมอปัจจุบันจะดีกว่านี่เป็นทางเลือก ซึ่งหญ้าแพรกเนี่ยหรือหญ้า Bermuda เนี่ย ก็จะเจอได้ทั่วไปทน ต่อการเหยียบย่ำ แล้วก็ทนต่อความแห้งแล้ง นะฮะ หญ้าแพรกเนี่ยก็ตัด ให้สั้นก็ทำเป็น ที่ สนามหญ้าได้นะครับ หญ้าแพรกก็จะมีดอกตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะครับเพิ่งหน้าฝน เกิดใหม่มันก็ยังไม่ออกดอกเท่าไหร่ นะครับลักษณะมันจะไปเลื้อยไปตาม ดินนะถ้าเรามีการจัดการตัดนิดหน่อยมันก็จะดี นะก็นี้ก็วัชพืชชนิดหนึ่งที่เรา รู้จัก นะครับ กันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะ นักเรียนนึกถึงหญ้าแพรกนี่ก็ถึงนึกถึงวันไหว้ครูตลอด นะครับก็โอเคนะครับก็เอามาดูกันนะครับสำหรับหญ้าแพรก วัชพืชหรือพืชที่เรา อาจจะ หลงลืมมันไปมันก็มี ประโยชน์ ถึงแม้ไม่เป็นวัชพืช ทั้งด้านพิธีกรรมไหว้ครูแล้วก็ ทางยาแล้วก็ใช้ปูพื้นสนามก็ได้ นะครับ นี่คือลักษณะดอกมันครับมีนะฮะ นี่คือลักษณะดอกมัน นะครับดอกต้นจะไม่สูงนะครับมันก็กระจายเม็ดไปอย่างนี้ของมันไปเรื่อยๆนะครับ